สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ Innova รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ New Global นะครับในเกรดรุ่นของ Smart นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจ ติดต่อมาได้นะครับแต่วันนี้เราจะมาดูสเปคเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับรุ่น Innova Zenix นะครับก็ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับตัวถังเนี่ยเป็น New Global ต้องบอกว่าเป็นตัวถังแบบใหม่นะครับขับขี่นิ่มนวลปลอดภัยแล้วก็ขับขี่ไม่มีการกระเด้งกระดอนแล้วนะครับเพราะว่าตัวถังใหม่ Hybrid Generation ใหม่ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นครับ ไฟหน้าเนี่ยนะครับให้มาเป็นแบบเส้นสายที่เป็น แอล อี ดี ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับรุ่นนี้ กระจังหน้าเป็นแบบมิติเพิ่มความหรูหรากระจังหน้าใหญ่ขึ้นนะครับ โลโก้ที่เป็นโลโก้แก้วเห็นไหมนี่ สวยงาม ไฟต่างๆครับเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ บอกได้เลยนะครับคันนี้ช่วงล่างนิ่มหนึบแน่นอนให้ขนาดล้อมานะครับ ที่เป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ สอง สอง ห้า ห้าสิบ นะครับ สิบแปด นิ้ว พร้อมด้วยดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อเลย มีคิ้ว ตัดสีดำให้กับตัวรถนะครับตัวรถเนี่ยใหญ่ พอๆกับ Fortuner เลยนะอันนี้พูดได้เลยเนี่ยผมผมตั้งแต่ผมยืนเนี่ยพอๆกับ Fortuner เลยนะครับมิติต่างๆกระจกมองข้างให้เป็นเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมด้วยนี่ ไฟนะครับที่เป็น ไฟเลี้ยวนะครับ ให้โลโก้ที่เป็นไฮบริดมานะครับ มือเปิดประตูด้านข้างนะครับ ที่เป็นโครเมียมแถบโครเมียมสลับ พร้อมด้วยสามารถกดล็อกจากตรงนี้ได้เลย นะครับ คิ้วขอบกระจกต่างๆให้เป็นโครเมียมมาทั้งหมด นี่ เห็นไหมครับครบครันมาก อ่าเดี๋ยวเรามาดูจากด้านหลังบ้างให้อะไรบ้างนะครับ จากด้านหลังของ Zenix เนี่ยให้เซ็นเซอร์มาสี่จุดนะครับ ครบครัน พร้อมด้วยกล้องมองหลัง แถบโครเมียมให้มา สปอยเลอร์หลังให้มาแล้วพร้อมไฟเบรกดวงที่สามครีบฉลามให้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดท้ายกันว่าเป็นท้ายไฟฟ้าหรือเปล่าโอเคคันนี้จะเป็นท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่ดู การพับเบาะพับแบบราบสวยงามจริงๆ พร้อมกดปิดจากด้านนี้ได้ กับราคาคุ้มค่าแน่นอนครับกับสภาพรถที่ต้องบอกว่า เป็นรถดีนะครับ โครงสร้างใหม่ หัวใจเครื่องยนต์ใหม่นะครับแล้วก็เป็น hybrid generation ใหม่อีกนะครับ ประหยัดน้ำมัน ไม่ต้องพูดถึงครับนะรถไฟฟ้าก็รถไฟฟ้าเหอะเจอรถคันนี้ไปก็รู้ ก็รู้จักครับนะ บรรทุกต่างๆนะครับ ได้ เจ็ดที่นั่งนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่นั่งสบาย เบาะทางด้าน ข้างใน เฮ้ยเบาะทางด้านคนขับจะเป็นไฟฟ้านะครับ ส่วนระบบต่างๆเดี๋ยวเราไปพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับระบบลึกๆนะครับสำหรับระบบความปลอดภัยต่างๆให้มาครบเลยสำหรับในรุ่น Innova Zenix นี้ สำหรับเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์เครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ สี่ สูบ สิบหก วาล์วแถวเรียงเป็นแบบ Duo วี วี ที ไอ นะครับแล้วก็ ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลวัตต์นะครับนะแล้วก็ แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ นิวตันเมตรนะครับผมนะรองรับเครื่องรองรับน้ำมันที่เป็นเบนซิน อี สิบ เลยนะครับ ประหยัดคุ้มค่าต่อการใช้งานแน่นอนครับสำหรับน้ำมันตัวนี้นะครับรองรับถึง อี สิบ นะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินสลับกับไฟฟ้านะครับใช้เป็นระบบไฮบริดทำงานผสานกันนะครับของเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับผม เกียร์นะครับระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ อี ซี วี ที นะครับให้ความนุ่มนวลตอบสนองต่อการใช้งานเวลาที่ขับขี่นะครับผม อ่าต่อไปเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในเนี่ยให้มาเป็นหน้าให้ขนาดหน้าจอสัมผัสนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับพร้อมด้วยฟังก์ชันต่างๆอยู่ที่คอนโซลกลางเลยนะครับผมก็มี ปรับปุ่มอุณหภูมิต่างๆนะครับก็เป็นพวกแอร์นะครับอุณหภูมิหัวเกียร์ให้เป็นหัวเกียร์ที่เป็นแบบหุ้มหนังมานะครับพร้อมด้วยแถบที่เป็นสีเงินสวยงามครับ ปุ่มต่างๆนะครับ ให้มาอยู่ตรง คอนโซลกลางทั้งหมดนะครับสามารถปรับได้นะครับก็คือเบรกมือไฟฟ้า นะครับ เบรกโฮนะครับต่างๆนะครับระบบ อี วี ต่างๆอยู่ตรงนี้ครับโหมดต่างๆแล้วก็ traction control นะครับ ที อาร์ ซี ครับผมนะป้องกันการลื่นไถลครับสามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้เลย พร้อมด้วยเกียร์ที่เป็นเกียร์ S นะครับสามารถใช้ เล่นแบบเกียร์ manual ได้นะครับ เราไปดูด้านบนบ้างให้มาบ้างนะครับด้านบนให้ ไฟมานะครับครบเลยนะครับครบคันนะครับไฟเนี่ยเปิดได้หลายแบบรูปแบบมาก อ่าแล้วก็แผงบังแดดให้เป็นกระจกสองหน้ามาพร้อมด้วยไฟเลยนะครับทั้งสองด้านนี่เห็นไหมมีไฟติดด้วยนะครับผม ภายในให้มาออปชั่นเต็ม สมรรถนะการขับขี่ดูครับ สมรรถนะมองรอบได้แบบว่าเสา A บังน้อยมากครับ รุ่นนี้เป็น New Global ออกแบบตัวถังใหม่ คอนโซลต่างๆนะครับ ให้เป็นหนังมาพร้อมด้วยได้นะครับ เป็นหนังเลยนะครับ มีที่ชาร์จ สิบสอง โวลต์ให้ ที่วางของเก๊ะต่างๆนะครับ กว้างขวางใหญ่ อ่าเดี๋ยวเราไปดูแผงประตู แผงประตูให้เป็นแบบหุ้มหนังมาครับ พร้อมด้วยภายในที่เป็นสีดำนะครับสำหรับรุ่น Smart เนี่ยให้ภายในเป็นสีดำมา เบาะเป็นเบาะหนังเกรดดี ตรงกลางยังให้ที่ชาร์จนะครับที่เป็น ยู เอส บี Type C มาด้วยนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ธรรมดานะครับ สามารถใช้ได้ แอร์ด้านบน เห็นไหมครับ จะอยู่แอร์จะอยู่ด้านข้างทั้งหมดนะครับ แบบในรถของพวกเอาผ่านเวลไฟเลยนะครับ แอร์จะเดินจากด้านข้างครับ ให้ความสะดวกสบายนะครับ ในการใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปอยู่ตรงกลาง ไม่ต้องเป่าแบบจ่อเราลงมาได้อะครับ ไฟตรงกลางมีให้นะครับ เบาะเป็นแบบนั่งแยกนะครับ ตรงกลาง จากด้านหลัง สีดำทั้งหมดนะครับ ภายในจะออกสีดำหมดนะครับ ถ้าเป็นรุ่นของ Smart นะครับผม คุ้มค่าในการใช้งานครับสำหรับรุ่นนี้บอกได้เลยว่ามันมันตอบโจทย์นะครับ คนมีครอบครัวนั่งได้เจ็ดที่นั่งครับ ที่นับนับดูแล้วนะครับ เก๊กลางเปิดแบบนี่เลยครับ ข้างๆนะครับ กว้างใหญ่สะดวกต่อการเก็บของ ที่วางแก้วมีให้ตรงกลางใหญ่นะครับ ใส่แก้วเยติได้เลย กุญแจรีโมทเป็นแบบ smart key ครับ นี่เราให้ดูกุญแจรีโมท ข้างหลังมีโลโก้ที่เป็น Innova ด้วย ส่วนฟังก์ชันต่างๆนะครับ ของพวงมาลัยให้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมานะครับ ฟังก์ชันสามารถปรับได้กับตัวที่ก้านพวงมาลัยเลยนะครับผม ที่วางแก้วตรงขวามือสามารถชักออกมาได้ สวยงามเห็นไหมครับ ลูกเล่นดีครับ รุ่นนี้ ปุ่มต่างๆนะครับ สามารถปรับได้จากด้านขวา พับกระจกนะครับ กดล็อกต่างๆนะครับ รุ่นนี้จะเป็นกระจกออโต้นะครับ ทั้งสี่บานเลยนะครับ เป็นกระจกออโต้ทั้งสี่บานนะครับ เราใช้งานสะดวกสบายเน้นตอบโจทย์การใช้งานครับ ใช้กันยาวๆครับ รุ่นนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นรถครอบครัวที่อเนกประสงค์ที่สุดขับขี่ดีที่สุดครับ อ่าเรามาดูแถวสองบ้างครับมีปุ่มควบคุมแอร์ด้านหลังให้แยกแยกสองตอนเลยนะครับปุ่มตัวนี้จะแยกสองตอนเลยนะครับพร้อมด้วยที่เสียบ ยู เอฟ ยู เอส บี Type C นะครับ ข้างหลังนี่เห็นไหมที่นั่งกว้างขวางสามารถพับได้กางได้พับได้ทั้งหมดตรงกลางแถวที่สองครับเดี๋ยวเราไปดูตรงกลางแถวที่สองกัน สามารถทำเป็นที่วางแก้วได้เห็นไหมครับวางของวางอะไรก็ได้ครับแล้วก็สามารถพับเก็บได้เหมือนกันนะครับ เบาะด้านหลังถ้าเราพับราบจะเป็นแนวระนาบแบบนี้เลยครับผมวางของที่เป็นชิ้น สามารถนอนได้เลยนะข้างหลังเนี่ยกว้างจริงๆ ก็วันนี้เราเอาสเปคเบื้องต้นนะครับมาให้ลูกค้าดูก่อนนะครับว่า ในเกรดรุ่น Smart กับพรีเมียมเนี่ยนะครับพรีเมียมเราได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วแต่ว่าตัว Smart เนี่ย เพิ่งมีรถมาให้ทำคลิปนะครับเรามาดูว่า ซื้อรุ่น Smart คุ้มไหมในราคาล้านสามนิดๆนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ